อยู่เลย
อยู่ตรงเนี้ย
ไประวังระวังพี่ระวังคนระวังคนอย่าเพิ่งดันครับ
อย่าเพิ่งดันครับ ข้างหลังดันมาครับขอโทษ
โอ้ ลืมกดเอ็น
เป็นไงบ้างโอ้
กดผิดปุ่มนะจะพูดนะกดผิดปุ่ม
เอาเขาไม่ลงเลยอ่ะ
ว่าคือตอนแรกอะที่เขาเล่นอะเขาไม่น่าเซตเดิมเพราะว่าเซตแรกกำลังโอเคแบบเหมือนไม้ครึ่งปาก
เขาเปลี่ยนแล้วครับ
เขาเปลี่ยน
เซตนี้เขาเปลี่ยน
ใช่พอเขาเปลี่ยนอะมันกลายเป็นปากเยอะมากเพราะเขารู้ว่าเรามีแต่ไม้
แม่เขาอยู่ข้างล่างเลย
ฮะ แล้วเพื่อนขึ้นมาได้หรือเปล่า
อันบัมกันอยู่หรือเปล่าวะน่ะ
เร็วๆเลย
ไม่งั้น
เข้ามา
ก็เล่นตรงนี้เลย
เสียงบัมแน่เลยอ่ะนี่เจ้าหญิงว่าโดนบัม
ดูก่อนดู
รถขับไปดูก่อนไหมให้รถขับลงไปดูก่อนไหม
ไม่งั้นก็เล่นตรงนี้อ่ะ
เป็นไงบ้างไม่วอดไม่หรอ
ใครอ่ะสองคัน
โดนบัมใช่ป่ะ
บัมหมองั้นเราต้องวิ่งไปปะ
ไม่แต่ถ้า
ไม่เราต้องวิ่งไปเพราะว่าเพื่อนโดนบัมออกมาไม่ได้ไง
บางพังแล้วปะ
แล้วก่อน
ไม่ต้องลงไปตามนะอยู่บนเนินดูแล้ว
อยู่เนินอยู่เนิน
อยู่ตรงเนี้ย
ไประวังระวังพี่ระวังคนระวังคนอย่าเพิ่งดันครับ
อย่าเพิ่งดันครับ ข้างหลังดันมาครับขอโทษ
ระวังไอ้หมู
ลงลง
ลงลงลงดาวยั่ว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 ลง
ลงเล่นดาวยั่ว
อุ้ยคนนี้พูด
ไม่ต้องลงไปไม่ต้องลง
ลงสิลงสิไม่ลงหรอลงสิลงเลยลงเลยลงเลยอย่าเพิ่งลงเล่นอย่าเพิ่งลงเล่นรอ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 บนเนินดาวยั่วรอบนเนิน
ออกไปก่อน
ไม่ออกไม่ออก
มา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 
ลองฝั่งคนนั่งดิลองฝั่งคนนั่งดิ
เขาถมเข้ามา ไม่เพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดน
เขาอยู่นี่สองคนเอาเลย
อุ้ยโทษโทษโทษ
ไม่โดนหมู
ตายเอือ เอือ
นวดอยู่นวดอยู่
ไม่ไหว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 
สวยพี่สวย
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เครียดกูเครียดว่ะกูเครียดกูเครียดกูเครียด โดนปล้นอีกแล้ว
ศึกของศักดิ์ศรีพี่ป๊า
ไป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 
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงชุบเพื่อนอยู่
อีกแล้ว ลุงเอาหนูไปอีกแล้วว่ะ
ปูนปะ ไม่เขาจะรู้เราได้ไงก่อน
ตกลงอีกแล้วอ่ะ
เปิดขึ้นรถสิ เฮ้ยอ้าวรถหลุดเหรอรถหลุดรถหลุด
มีกล่องป้ามีกล่องป้า มีกล่องป้าขอกล่องหน่อยมั้ยขอกล่องหน่อยขอกล่องหน่อย
เอาไปดิเอาไปดิ
รถหนูรถหนูรถหนูไม่ได้ล็อกรถหนูไม่ได้ล็อกหนูมาไม่ทันหนูล็อกไม่ทัน
ไปเลยไปคู่เลยไปคู่เลย
ไปคู่เลยรถหนูรถหนูไม่ได้ล็อก
ออกไม่ได้พี่ต้องมาก่อน
ก็ต้องบั๊มออกมาตลากไม่ต้อง
ต้องไหมเขา
เครียดว่ะ หนูมากับใครวะ รองเท้าขาว
จะไม่สวนตำรวจใช่ปะ
เดี๋ยวดูให้